เนี่ยที่เราคือทำแบบนี้ให้เป็นประจำดังนั้นใครก็ตามรู้จักนำธรรมะนี้แล้วนำธรรมะนี้ไปหาเงินการนำธรรมะนี้ไปหาเงินไม่ได้หมายความว่าเอาไปหาผลประโยชน์แต่การนำธรรมะนี้ไปเป็นแนวเป็นแถวในการดำรงชีวิตเอาธรรมะนี้ไปเป็นแนวเป็นแถวในการที่จะมีสติสัมปชัญญะในการขวนขวายในการหาเงินหาทองเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองโดยไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปอยู่บนหลักเกณฑ์ของคำว่าพอดิบพอดีอยู่บนทางสายกลางดังนั้นถ้าเราทำเหตุปัจจัยเหล่านี้ได้ความสุขมันจะตกแก่ใครวะเราเป็นผู้ลงมือกระทำความสุขย่อมตกแก่ผู้ลงมือกระทำนั้นด้วยตัวเขาเอง ดังนั้นเราทำแบบไหนเราย่อมได้รับผลของการกระทำแบบนั้นสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบของตัวเองเลี้ยงไปเลยจะเลี้ยงยังไงก็ได้ จะใช้ประโยชน์อย่างอาจารย์ บางคนบอกว่าอาจารย์หาเงินหางานเนี่ยจากการที่ออกไปบรรยายธรรมแล้วก็มานั่งขายน้ำพริกก็เวลากูขายน้ำพริกกูก็ไม่ได้สอนธรรมะไงเวลากูสอนธรรมะกูก็ไม่ได้ขายน้ำพริกไงคำถามคือเราแยกบทบาทชัดเจนว่าในขณะนี้เราทำอะไรแต่ในขณะเรากำลังสอนเรากำลังขายน้ำพริกเราอาจจะมีตอบคำถามบ้างอะไรบ้างเราก็แยกแยะเป็นเหมือนปกิณกะทำเป็นเหมือนการโต้ตอบโต้วาทะกันเพื่อให้ข้อมูลความรู้ดังนั้นเวลาเราทำกิจการงานเราก็ทำกิจการงานเวลาเราสำรวจระวังเราก็สำรวจระวังแต่เหตุปัจจัยอะถ้าเราไม่คาดหวังมันนะมันจะเดินเข้ามาหาเราเองแต่เมื่อไหร่ไปคาดหวังว่าเมื่อไหร่นะความชิบหายจะเกิดขึ้นมานั้นเพราะนั้นคนสอนธรรมะแล้วได้ตังค์ไม่ได้ผิดนะอย่าไปเข้าใจว่าผิดเพราะอะไรเราเป็นค่าวิทยากรค่าอะไรแต่ก็อย่าเกินพอดีอย่าไปเรียกร้องอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่เรียกร้องค่าคอร์สอาจารย์สอนธรรมะอาจารย์สอนฟรีอาจารย์ไปบรรยายที่ไหนก็แล้วแต่อาจารย์ไม่เคยเรียกร้องค่าใช้จ่ายใครจะเชิญอาจารย์ไปบรรยายที่ไหนให้เท่าไหร่อาจารย์ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอาแต่เตรียมคนไว้รอรับอาจารย์ก็แล้วกันเตรียมคนไว้ฟังอาจารย์เงินไม่ใช่สำคัญของอาจารย์ถ้าจ้างอาจารย์แสนหนึ่งไปนั่งอบรมคนสิบคนอาจารย์ไม่ไปเสียเวลาถ้าจะจ้างอาจารย์แสนหนึ่งต้องมีคนให้อาจารย์ร้อยคนขึ้นไปอาจารย์จะไปต่อให้ไม่จ้างอาจารย์เลยมีน้ำชาให้อาจารย์วางตรงหน้าแก้วหนึ่งแล้วเอารถมารับอาจารย์หรือว่าค่าใช้จ่ายจ่ายค่าน้ำมันของอาจารย์แล้วอาจารย์เอารถของตัวเองไปอาจารย์ก็ไปให้ซึ่งทุกวันตลอดระยะเวลา หกเจ็ด เดือนเต็มที่อาจารย์ออกสอนธรรมะคนมาอาจารย์ไม่เคยเรียกร้องเงินจากใครเลยแม้แต่บาทเดียวแล้วเงินจากการออกสอนธรรมะทุกวันนี้อาจารย์ไม่เคยเอามาใช้ส่วนตัวเลยแม้แต่บาทเดียวอาจารย์เอามาเลี้ยงผู้ปฏิบัติธรรมเดือนละ สี่พัน คนที่อาจารย์อาจารย์เนี่ยจัดปฏิบัติทุกๆเดือนอาจารย์ถามว่าจะมีสักกี่คนวะที่สามารถจัดปฏิบัติธรรมได้ทุกๆเดือนในฐานะฆราวาสตัวคนเดียวเนี่ยแล้วก็มีทีมแอดมินที่เขาศรัทธาแล้วมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมเดือนละตั้ง สี่พัน คนทุกๆเดือนด้วยนะทำมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันมันกี่เดือนมาแล้วมันกี่ครั้งมาแล้วอาจารย์อบรมคนไปแล้วเป็นแสนคนอ่ะเกือบแสนคนอย่างเงี้ยมันมากมายมหาศาลขนาดไหนที่เราทำประโยชน์มากมายมหาศาลโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเพราะอะไรเจตจำนงในการสอนธรรมะนี้เพื่อให้คนทั้งหมดในโลกมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือเหตุปัจจัยที่เราพยายามทำแล้วเราจะไปต้องหาเงินกันถ้าไม่หาเงินคำถาม สี่พัน คนเอาอะไรแดกอ่ะใช่ป่ะมันจะไปเอาของกินของใช้มาจากไหนกันหอประชุมอ่ะไปเอามาจากไหนนู่นนี่นั่นเอามาจากไหนค่าขนมนมเนยเอามาจากไหนค่าน้ำเราเอามาจากไหน ถ้าเราไม่ขวนขวายในการหาเงินดังนั้นอาจารย์จึงต้องอาศัยตัวเองเป็นตัวหาเงินเพราะตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาเราจะได้เอาเงินจำนวนนี้ไปทำประโยชน์ต่อไปคนอื่นเขาไม่มีเงินแต่เขาอยากได้ยินได้ฟังธรรมอยากปฏิบัติธรรมงั้นมาเลยไม่มีตังค์ใช่ไหมมานี่เปิดโรงแรมให้นอนฟรีมานั่งฟังธรรมกับอาจารย์แล้วลองนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันดูลองดูชีวิตมันง่ายขึ้นไหมถ้าง่ายทำต่อไปแล้วเอาหลักธรรมตัวนี้ไปทำชีวิตจะง่ายมากชีวิตจะมีความสุขมากลองทำดูสิแล้วจะรู้เลยว่าธรรมะเนี่ยเอาไปหากินเลยเพราะพระพุทธเจ้าให้เอาธรรมะนี้ไปหากินคือเอาไปเป็นแนวทางในการทำมาหากินของตัวเอง ดังนั้นอย่ามาพูดว่าเราไม่ควรเอาธรรมะมาหากินเราทุกคนควรแก่การเอาธรรมะไปหากินเพราะธรรมะนี่แหละพระพุทธเจ้าสอนแม้แต่เรื่องการทำมาหากินดังนั้นใครทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโดยการนำหลักธรรมตัวนี้ไปปฏิบัติตามนั่นแหละเรียกว่านำธรรมะไปปฏิบัติเพื่อตัวเองทำมาหาเลี้ยงชีวิตได้อย่างซื่อสัตย์สุจริตแล้วเกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของตัวเองได้ผู้ใดเดินตามธรรมย่อมสมความปรารถนาตามธรรมนั้นได้ธรรมนั้นย่อมกลับมารักษาเขาอาจารย์ปฏิบัติตามธรรมธรรมจึงย้อนกลับมารักษาอาจารย์ผู้ใดปฏิบัติพวกเราทุกคนปฏิบัติตามธรรมเดี๋ยวธรรมนั้นจะย้อนกลับแต่อย่าลืมสร้างเหตุนะไม่ใช่กูปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเดินจงกรมนั่งสมาธิเดียวแต่ไม่สร้างเหตุแห่งการปฏิบัติเลยมันก็ไม่เกิดไม่สร้างเหตุในการทำมาเลี้ยงชีพเลยมันก็ไม่เกิดอะไรเลยนะดังนั้นนี่คือสิ่งที่อาจารย์จะฝากไว้กับพวกเราทุกคน เออ อ่ะใครมีประเด็นอะไรอีก
มีมีมีประเด็นสุดท้ายครับอยากอยากจะแบบ ให้ทุกคนแบบ เหมือนแบบรีวิวตัวเองเหมือนนั่งคุยกันนะว่า ก่อนที่เราจะมาเจอทำชีวิตเนี่ย ก่อนที่จะมาเจอธรรมะ มาปฏิบัติธรรมะเนี่ยกับชีวิตที่ปฏิบัติธรรมะแล้วเนี่ยมันต่างยังไงอยากให้แบบเหมือนแบบรีวิวให้ทุกคนฟังเผื่อแบบเฮ้ยธรรมะมันดีนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแต่คนก็มีแง่มุมของตัวเองครับอยากให้ทุกคนแบบรีวิวสองมุมอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเรารีวิวกันก่อนนะเดี๋ยวอาจารย์มีแขกแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวแวบมา
ได้ครับได้ครับ อ่ะให้อารีวิวก่อน
ก่อนเหรอ ก็ สำหรับตัวผมนะครับก็ เอาเหตุการณ์ในปัจจุบันเลยปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องเงินอยู่เรื่องทรัพย์
เอาก่อนก่อนก่อน
เอาก่อน
ก่อนก่อนจะเจอธรรมะ
อ่าได้
อ่า
ก่อนทำก่อนจะเจอธรรมะเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องเนี้ยหนักกว่านี้อีกอ่าหนักกว่านี้มากเลยเรื่องทรัพย์เนี่ยครับ พอเราได้มาปฏิบัติธรรมเนี่ยหนึ่งคือเราได้สร้างเหตุที่ถูกต้อง
ก่อนมาเจอธรรมะแล้วแบบใช้ชีวิตยังไงมีความสุขมีความทุกข์ไหมอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ โอเคก่อนมาเจอธรรมะเนี่ยความทุกข์เยอะมากในชีวิตเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าไปก่อนนั้นเนี่ยผมเคยกินข้าวในถังขยะมาก่อน
อืม อืม
เอออยู่ในจุดที่แบบต้องไปกินข้าวกับหมาอะไรเงี้ยเออซึ่งมันทุกข์นะ
ก็คือมีข้าวอยู่แล้วแต่เอาไปกินขยะเอง
น่าจะใช่แหละ
คอนเทนต์นะ
ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเออมันลำบากถึงจุดนั้นอ่ะซึ่งมันทุกข์มากมันทุกข์จนแบบเราไม่อยากจะเกิดแล้วแต่ว่าไม่มีสัมมาทิฏฐิไงอยากฆ่าตัวตายไงเออแต่พอเราแบบ
โอเคโอเคโอเค
ได้มาหันมาสู่ทางธรรมเนี่ยเราก็ จัดการกับความทุกข์ได้ความทุกข์เนี่ยมันยังมีอยู่เนาะไอ้เรื่องทรัพย์เรื่องอะไรที่เรายังขาดอยู่เนี่ยมันก็ยังเป็นความทุกข์ที่เราจะต้องแก้มันต่อไปอยู่แต่เราเรียนรู้ทุกข์แล้วก็สามารถจัดการทุกข์ได้อยู่กับทุกข์ได้เราเนี่ย ไม่อยากเกิดอีกได้แต่เราไม่อยากเกิดแบบมีสัมมาทิฏฐิมากขึ้นจากที่แต่ก่อนเราอยากจะไม่เกิดแล้วเราจะฆ่าตัวตาย ซึ่งมันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องแต่ปัจจุบันเนี่ยเราสร้างเหตุด้วยการเดินตามเส้นทางแห่งอริยมรรคเนี่ยเพื่อให้เราไม่ต้องเกิดอีกในอนาคต
แล้วแล้วใช้ข้อปฏิบัติธรรมะข้อไหนถึงดีขึ้นกับตัวเอง
ใช้ข้อปฏิบัติทำทำไหนเลยเหรอกับตัวเองเหรอ
กับตัวเองอ่ะ อ่ารีวิวข้อปฏิบัติ แต่ทำปุ๊บยังไงมันถึงดีขึ้นแบบ
ถ้า
เนี่ยความคิดของตัวเอง
ดีขึ้นแบบถ้าเป็นตัวหลักๆเลยก็คือสัมมาทิฏฐิก่อนอันดับแรกเอ่อกับผมนะแล้วผมก็ใช้เรื่องสัมมาสมาธิมาต่อสัมมาทิฏฐิต่อด้วยสัมมาสติต่อด้วยสัมมาสมาธิเพราะว่าตัวสัมมาสติเนี่ยพอเราทำไป ติดต่อเนื่องกัน
แล้วเราฝึกยังไง
ฝึกโดยการ
รีวิวการฝึก
ฝึกโดยการทำอานาปานสติ
อ่า
อ่าก่อนเลยเริ่มต้นอันดับแรกที่ผมแบบทำและทำจนมาถึงปัจจุบันนี้นะ อ่า แล้วพอหลังๆเนี่ยผมได้ปฏิบัติโดยการใช้พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเพิ่มขึ้นมันก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่แบบเวลาผมมีเรื่องฟุ้งมากๆในหัวมันไม่สามารถ ละได้เร็วหรือว่าไม่สามารถละได้เลยนะตอนนั้นขนาดนั้นนะผมก็จะใช้พุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติก่อนแล้วหลังจากนั้นพอเรามี การทำจิตให้สงบมากขึ้นผมก็จะทำอานาปานสติต่อไปมันก็จะเป็นเครื่องที่ทำให้เราเจริญเจริญจนมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยครับผมก็ก็คิดว่าในอนาคตมันจะเจริญได้ทางโลกและทางธรรมไปได้มากกว่านี้แน่นอนอ่าก็แค่สร้างเหตุต่อไปครับผม
คนนี้ใช่ไหมคะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้จริงๆเรื่องของวันนี้มันแบบยาวมากเลยเนาะคือประวัติวันนี้มันช่าง
เอาเอาก่อนก่อนก่อนเจอธรรมะเออ
เอาก่อนก็เอออ่ะ
เออแต่
เอาสั้นๆก่อนเจอธรรมะ
จริงๆ
แต่ว่าถ้าถ้าเวอร์ชันยาวเนี่ยมีในช่องเอ่อคุยกับอุ๋ยนะคะก็สามารถไปติดตามได้
อ่าไปดูได้คุยกับอุ๋ย
<laughs> คุยกับอุ๋ยประมาณสองชั่วโมงนะคะประวัติ <laughs> โอเคคือตัววันนี้เองอะค่ะวันนี้ก็เป็นเด็กเกเรมาก่อนเนาะเป็นสกอยเก่าพัทยามาก่อนนะคะก็ออกจากบ้านนอนข้างถนนเสพสารเสพติดแล้วก็ติดผู้ชายทำงานกลางคืนท้องไม่มีพ่อเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะปัจจุบันค่ะก็อันนั้นคืออดีตที่ผ่านมาเนาะ <laughs> ซึ่งพอหลังจากที่เรามีพระรัตนตรัยอะค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอเคค่ะ
เออน้องคนนี้มาเจอธรรมะได้ยังไง
มาเจอธรรมะได้ยังไงคือ ตอนนั้นน่ะเราด้วยความที่เราใช้ชีวิตมาสุดมากๆเลยเนาะออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบสามนะคะแล้วก็ทำงานกลางคืนมาตลอดเป็นสิบปีเลยนะคะแล้วพอถึงจุดหนึ่งตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามมั้งคะคือตอนนั้นน่ะมันเริ่มแบบกลับมาตั้งคำถามกับชีวิตของตัวเองว่าชีวิตเกิดมาทำไม แล้วมันก็มองย้อนกลับไปในอดีตของเราค่ะว่าเฮ้ยทำไมชีวิตของเราเนี่ยมันเนี่ยเกิดมาเรียนหนังสือเข้าสังคมทำงานหาเงินหา passion ให้กับตัวเองแล้วก็เหมือนจะเจอแล้วก็เบื่อแล้วก็หาใหม่แล้วก็เบื่อแล้วก็หาใหม่มีแฟนแล้วก็เบื่อแล้วก็เลิกแล้วก็หาใหม่ <laughs> แล้วก็มีลูกแล้วก็ต้องมาหาทรัพย์อะไรที่มาเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะคือมันเห็นแบบวงจรชีวิตในอดีตที่ผ่านมาแล้วมันตระหนักได้ว่าโหชีวิตมันทุกข์เนาะแล้วถ้าหากว่าอนาคตต่อไปพอเราแบบถ้าหากว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเราเลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วมันยังไงต่อมันก็เริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยแล้วชีวิตมันยังไงต่อมันต้องแก่ใช่ไหมต่อไปมันต้องตายซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมันมันต้องตายแน่นอนแต่ตายแล้วมันไปไหนต่อคือณตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรมาการันตีให้เราได้ว่าตายแล้วมันจะจบถูกไหมคะซึ่งความเชื่อความจริงมันมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันอะคือความเชื่อของเราบางทีมันอาจจะไม่ใช่ตรงกับความจริงก็ได้นะคะเราอาจจะเชื่อว่าตายแล้วจบแต่ถ้าหากว่าความจริงมันไม่จบล่ะหรือถ้าเราเชื่อว่าเราขึ้นสวรรค์แน่นอนแต่ความจริงมันต้องตกนรกล่ะแล้วชีวิตเราที่ผ่านมาโอ้โหกูตกแน่นอนนะคะเออดูจากชีวิตตัวเองนะคะซึ่งพอเราแบบมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่ามันต้องมีการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกล่ะถ้าหากว่าชาติหน้ามันมีอีกล่ะแล้วเราต้องมาเรียนรู้โลกใหม่แบบนี้หรอเราต้องกลับมาทุกข์ใหม่หรอเราต้องกลับมามีแฟนใหม่มีลูกใหม่มีครอบครัวใหม่หาเงินใหม่แบบนี้หรอเฮ้ยเราไม่เอาแล้วนะคือณตอนนั้นใจมันแบบมันไม่เอาแล้วนะคือต่อให้จะต้องไปสวรรค์แล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ไม่เอาแล้วหรือชาติหน้าอาจจะเกิดเป็นหมาเป็นแมวก็ได้คือเราไม่เห็นเราไม่รู้เนาะเพราะสิ่งที่เราเห็นคือหมาเนี่ยเกิดมามันก็เกิดมาแล้วมันเกิดมาได้ยังไงล่ะทำไมถึงหมาถึงมีจิตวิญญาณทำไมวิบากของหมาแต่ละตัวยังไม่เหมือนกันเลยอะหมาบางตัวเกิดมาในฐานะที่ดีหมาบางตัวเกิดมาเป็นหมาข้างถนนนอนข้างถังขยะอย่างเงี้ยเออคือมันก็เห็นอะแล้วเราอาจจะเป็นสิ่งนั้นก็ได้เราก็ไม่รู้เนาะทีเนี้ยมันก็เลยมีสิ่งที่มันผุดขึ้นมาในใจเลยนะว่านิพพานนิพพานคือทางออก
มันผุดขึ้นมาเองเหรอ
มันผุดขึ้นมาเองค่ะ
ตอนอายุเท่าไหร่
มันผุดขึ้นมาเอง ตอนนั้นเหรอ คือเอ่อตอนนั้นตอนน่าจะยี่สิบสามแหละไอตอนที่มันชัดนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะมันเคยมีคำว่านิพพานอ่ะผุดขึ้นมาก่อนแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆแต่เราก็ยังไม่ได้ชัดเรายังไม่ได้อินขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้ว่าสักวันนึงแหละเราคงจะมาทางนี้แต่ณวันนั้นมันเป็นวันที่เราชัดเจนแล้วเรารู้เลยว่าแบบเราเราปรารถนาที่จะเจออาจารย์ที่ชี้เส้นทางนี้ให้กับเราขอเป็นใครก็ได้แต่ขอให้ชี้เส้นทางที่ถูกต้องแล้วตอนนั้นพอเราปรารถนาไปปุ๊บเนี่ยเราก็ไปค้นหาเนาะว่าจะเป็นใครโดยที่เราไม่ได้คิดว่าจะต้องเป็นพระเพราะว่าเราเนี่ยตอนนั้นคือเราไม่ได้อินกับศาสนามันมีแค่คำว่านิพพานแต่มันไม่ได้อินในศาสนาซึ่งเราอ่ะเคยอยู่ในศาสนามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเราเคยไปแบบสร้างพระใหญ่ที่สุดในโลกไปทำบายสีไปรำบวงสรวงไปพญานาคไปนู่นไปนี่ที่เราเข้าใจว่าเป็นศาสนา แล้วเราก็เคยแบบอยู่กับพระมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสิ่งที่เราได้ยินคือแค่เรื่องโอเคบาปบุญคุณโทษแต่เรายังไม่เคยได้ยินเรื่องของอริยสัจสี่ในชีวิตจริงหรือมรรคแปดในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยคือเรายังไม่ได้เข้าใจและยังไม่ได้อินด้วยนะคะเราก็เลยไม่รู้สึกว่าโอเคต้องเป็นพระเราก็เลยไปหาคนที่เป็นฆราวาสคนที่เอ่อศึกษาเรื่องของพลังงานจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ spiritual ต่างๆแต่เราก็เฮ้ยมันยังไม่ใช่ทางดับทุกข์ของเราอ่ะอืมแล้วเราก็เปลี่ยนอีกก็มีคนมาเสนอว่าเอออยากไปนิพพานเหรอมาเดี๋ยวสอนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวสอนแต่ว่าสิ่งที่เขานับถือคือพญานาคอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบเอ๊ะแปลกๆนะแบบพญานาคยังไม่บรรลุเลยอ่ะเออพญานาคก็ยังเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เขายังต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์อยู่เลยอะไรเงี้ยแล้วเราจะไป ตรงนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะทีเนี้ยเราก็เลยแบบโอเคก็วางวางไปแต่อีกแป๊บนึงอ่ะเพื่อนก็มาชวนไปเจอพระอาจารย์ต้นนะคะไปเจอพระอาจารย์ต้นธรรมนาวาซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ไปเราก็แบบไม่ได้อยากไปอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นนะเพื่อนอ่ะไปเจอครูเงาะแล้วก็ไปถ่ายรูปกับครูเงาะมาเราก็เลยแบบอ๋อครูเงาะอุ๊ยอยากเจอครูเงาะเนาะอะไรอย่างเงี้ยครั้งต่อไปเพื่อนชวนก็เลยไปเผื่อว่าจะได้เจอครู <laughs> ไม่ได้อยากเจอพระเลยแต่พอไปปุ๊บครั้งที่สองก็คือไม่ได้เจอครูแต่ว่าได้เจอพระอาจารย์ต้นแล้วพระอาจารย์ต้นน่ะท่านก็ตอบคำถามสิ่งที่เราค้างคาในใจมาตลอดก็คือเรื่องแม่เนาะคือวันนี้เป็นเด็กแบบเด็กที่เถียงแม่ทำผิดกับแม่ทำแม่ร้องไห้มาไม่รู้กี่ครั้งคือการที่วันนี้ออกจากบ้านไปอ่ะวันนี้อายุแค่สิบสามแต่ออกจากบ้านอ่ะคือแม่ต้องใจสลายไปแล้วอ่ะแล้วนะตอนนั้นเราก็แบบโหตกนรกแน่นอนเลยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอพระอาจารย์ท่านถามในสิ่งที่เอ้ยท่านได้ตอบในสิ่งที่ค้างคาใจเรามาเนาะว่าเออเนี่ยเรารู้สึกผิดกับแม่แล้วหนูจะทำยังไงดีคะคือหนูอยากจะทำประพฤติตัวดีแหละแต่มันก็ประพฤติตัวดีไม่ได้สักทีก็ได้แต่รู้สึกผิดไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วพระอาจารย์ต้นท่านก็ได้พูดในเรื่องของแบบโอเคสิ่งนั้นมันดับไปแล้วเนาะแล้วณตอนที่เราทำให้แม่ร้องไห้เราก็ไม่ได้เจตนาเนาะแล้วสิ่งนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วแต่เราเอาอดีตมาผูกกับปัจจุบันเนี่ยจิตเนี่ยจิตของเราปัจจุบันมันเป็นอกุศลน่ะมันก็เป็นอกุศลพอจิตเป็นอกุศลแล้วมันจะเกิดการกระทำที่เป็นกุศลได้ยังไงเนาะแล้วทีเนี้ยท่านก็เลยสอนให้เราทำจิตให้เป็นกุศลพอจิตเราเป็นกุศลเดี๋ยวการกระทำของเราวาจาของเรามันจะเป็นกุศลตามมานะคะวันนี้ก็เลยแบบโอ้โอ้มันทำอย่างนี้ได้หรออ๋อเราก็เลยไปเอ่อระลึกพระรัตนตรัยตามที่พระอาจารย์ต้นได้แนะนำพอเราระลึกพระรัตนตรัยปุ๊บเนี่ยอีกวันต่อมาท่านก็ขึ้นกระดานเกี่ยวกับมรรคแปดเนาะว่าเส้นทางการดับทุกข์เนี่ยการเนี่ยนิพพานที่เราปรารถนานะตอนแรกเนี่ยว่าไปยังไงเดิมดำเนินอย่างไรมรรคแปดมีอะไรบ้างแล้วก็แบบเห็นมันเห็นโอกาสตอนนั้นว่าแบบโห มันเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นเส้นทางแบบนี้นี่เองคือเราเคยเรียนตอนเด็กๆนะแต่เราจำไม่ได้เลยเราไม่เคยน้อมนำเอามาใช้จริงเพราะว่านะตอนนั้นอะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรียนไปทำไม เรารู้แค่ว่าเรียนเพื่อสอบแค่นั้นเลยแต่เราไม่รู้ว่าจะต้องเอามาใช้ในชีวิตจริงยังไงณตอนที่เราเป็นเด็กนะคะแต่พอพระอาจารย์ต้นท่านขึ้นกระดานมรรคแปดเราวิธีการดำเนินวิธีการปฏิบัติทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนให้เราหมดเราก็เลยแบบเห็นทางสว่างมันเห็นโอกาสในการดับทุกข์หรือว่าการดับการเวียนว่ายตายเกิดให้กับตัวเองวันนี้ก็เลยตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งแต่นั้นมานะคะพอเราประพฤติปฏิบัติปุ๊บเนี่ยวันนี้ก็ตั้งใจแบบเปิดฟังธรรมทุกวันนะคะทุกวันแบบขับรถทำงานบ้านอาบน้ำแปรงฟันกินข้าวคือเปิดตลอดนะคะณตอนนั้นแล้วเรา ซึ่งวันนี้ก็จะปฏิบัติเอ่อช่วงแรกก็จะมีการระลึกพระรัตนตรัยเนาะระลึกทำจิตให้เป็นกุศลนะคะเพราะว่าจิตของวันนี้น่ะคือแน่นอนว่ามันเป็นอกุศลน่ะมันสั่งสมสิ่งที่เป็นอกุศลมาตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะแล้วจิตเราก็ดำดิ่งอยู่กับอกุศลอยู่ตลอดเวลาแม้เราจะกระทำความดีอะไรบางอย่างเราก็ยังนึกถึงแต่สิ่งที่เป็นอกุศลอยู่ในใจเราเพ่งโทษคนอื่นเราน้อยใจผัวน้อยใจแม่ด่าคนนู้นด่าคนนี้ไปทั่วจิตเพ่งโทษอยู่ตลอดอะเนาะแต่พอเราเริ่มทำจิตของเราให้เป็นกุศลมากขึ้นเนี่ยมันเริ่มแบบน้อมไปในธรรมมากขึ้นมันเริ่มฟังธรรมแล้วเข้าใจมากขึ้นมันเริ่มมีสติมันเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสตินะคะซึ่งมันทำให้เรามีกำลังของสติเพิ่มขึ้นมามีกำลังของกุศลทางใจเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วพอมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันทำให้เราสามารถมองเห็นอารมณ์ของตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้นในเวลาที่จิตของเรามันเริ่มจะเป็นอกุศลแล้วมันเริ่มจะไปด่าเขาแล้วอ่ะเราก็เห็นทันเห็นชัดว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นอกุศลมันเกิดขึ้นแล้วนะแต่พอเราเข้าไปรู้มันปุ๊บจิตเปลี่ยนเป็นอกุศลเอ้ยเปลี่ยนเป็นกุศลแล้วนะคะซึ่งวันนี้ก็วิใช้วิธีในการระลึกพระรัตนตรัยทักอารมณ์แล้วเราก็ขยับไปท่องธาตุธาตุกรรมฐานสี่ดูว่าร่างกายเนี่ยเป็นธาตุสี่ยังไงแล้วก็พิจารณาร่างกายหกขั้นตอนของเอ่อตาม step ของพระอาจารย์ก็ดูว่าร่างกายเปื่อยเน่าย่อยสลายอะไรแบบไหนยังไงนะคะซึ่งเรื่องอันนี้มันก็จะเป็นแบบรายละเอียด detail อีกทีนึงเนาะซึ่งพอวันนี้ปฏิบัติไปถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะมีเรื่องของขันธ์ห้าดูขันธ์ห้ามีอะไรบ้างในตัวเราที่เราเข้าใจว่าตัวตนเราเป็นตัวเราเนี่ยวันนี้เป็นแบบนี้เนี่ยวันนี้น่ารักสวยอ่าใช่แต่ว่าพอเราแยกทุกอย่างออกมาจากกัน <laughs> มีการแวะชมตัวเองด้วยนิดนึง <laughs> พอเราแยกทุกอย่างออกจากกันเนี่ยว่าไอ้ร่างกายที่เราว่าสวยว่างามเนี่ยอ่ะมันเน่ามันเฟะยังไงมันมันเป็นธาตุยังไงธาตุทั้งสี่มันประกอบรวมกันยังไงขันธ์ห้าเนี่ยมันมาประกอบรวมกันยังไงความคิดที่ว่ามันเป็นเราเนี่ยมันเป็นเราจริงเหรออารมณ์ที่ว่าเป็นเรามันเป็นเราจริงเหรอเราก็เข้ามาดูมันเรียนรู้มันนะคะเห็นการเกิดขึ้นของมันเห็นการดับไปโดยธรรมชาติของมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรียนรู้เรื่องของอริยสัจสี่ว่า เราเนี่ยมีความอยากมีตัณหามันปรากฏขึ้นมายังไงแล้วเวลามันปรากฏเราอยากที่จะไปดับไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นที่ผ่านมาเราอยากที่จะผลักไสมันออกนะเราอยากที่จะผลักไสความรู้สึกไม่ชอบความรู้สึกโกรธความรู้สึกเศร้าความอกหักคือเราอยากจะผลักทุกอย่างออกไปโดยที่เราไม่รู้เลยว่าอันนั้นมันคือการสร้างเหตุของการที่เรายึดในตัวตนเราสร้างเหตุของตัณหามันมีตัณหาเกิดขึ้นแล้วเราก็เข้าไปเป็นมันเราเข้าไป ไหลไปตามอารมณ์ของมันอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายเราก็ไปเพ่งโทษคนอื่นพอเราเห็นไม่ทันอย่างเงี้ยเราก็เพ่งโทษคนอื่นว่าคนอื่นมาทำแบบนี้กับฉันคนอื่นทำให้ฉันเสียใจคนอื่นทำให้ฉันร้องไห้คนอื่นทำให้ชีวิตฉันพังมันก็มองเห็นแต่แบบนี้เนาะแต่พอเราเริ่มเห็นแล้วว่าเหตุที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่ตัวคนอื่นเลยเหตุที่แท้จริงมันคือตัวเราเนี่ยแหละเหตุของความไม่รู้ของเราเนี่ยแหละเหตุที่เราเข้าไปเป็นในตัณหาเข้าไปเป็นในอารมณ์เข้าไปเป็นในในตัวในตนที่เรายึดถือมันไว้มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนี่ยเราเข้าไปเป็นมันเราไหลไปตามมันแล้วเราคิดว่าตัวเองดีตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐตัวเองดีกว่าคนอื่นดีกว่าชาวบ้านเขาคนอื่นต่ำกว่าเราด้อยกว่าเราไปหมดซะทุกอย่างเนี่ยค่ะอ่ะแต่พอเราเริ่มมองเห็นมันแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มที่จะเขาเรียกว่า ตอนแรกวันนี้ต้องบอกเลยนะว่าวันนี้เป็นคนที่เข้ากับสังคมไม่ได้เลยอ่ะคือพอเรามีเพื่อนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคบกับเพื่อนกลุ่มนี้ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะกลั่นกรองเพื่อนในชีวิตมากขึ้นแต่ตัวเราเองเนี่ยก็เป็นคนพาลคนไม่ดีในสังคมเพื่อนด้วยเหมือนกันแล้วตัวเราก็เลยกลายเป็นคนไม่มีเพื่อนแล้วเราก็เข้าใจว่าเอ้ยจริงๆแล้วฉันน่ะเลือกคบเพื่อนแต่จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยแหละก็เป็นคนที่พาลใส่เพื่อนด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้พอมันเริ่มมาเห็นตรงนี้มันเลยน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติกับตัวเองมากขึ้นมาเห็นความไม่ดีของตัวเองเยอะขึ้นนะคือเมื่อก่อนอะเราทำความไม่ดีเพราะเราไม่เห็นไงเราคิดว่าตัวเองดีแล้วเราก็ทำความไม่ดีทั้งๆที่คิดว่าตัวเองดีน่ะแต่พอในปัจจุบันเราเริ่มมองเห็นความไม่ดีสันดานอะไรต่างๆที่มันสั่งสมมาแล้วมันถ่ายเทออกมาเราถึงได้รู้ว่าอ๋อตัวเรานี่ก็ร้ายไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยแล้วเราก็ถึงได้รู้ว่าเราจะต้องประพฤติปฏิบัติแบบไหนปรับปรุงพัฒนาอะไรตรงไหนนะคะมันเลยทำให้เราอยู่ในสังคมได้ง่ายขึ้นมีมิตรภาพที่ดีขึ้นเราก็จะพยายามเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับตัวเองก่อนตัวเองก่อนนะแล้วเราถึงจะสามารถเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคนอื่นได้เช่นกันนะคะประมาณนี้ค่ะมีมีอะไรเพิ่มไหมคะขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่ก่อนเจอธรรมะใช่ไหมครับ
ใช่รีวิวตัวเองก่อนเจอธรรมะกับหลังเจอธรรมะเป็นยังไงบ้างแล้วใช้
จริงก็ ผมก็โตพัทยาเหมือนกัน
อ๋อ
โตใช่ใช่ครับเด็กพัทยา
โอ้โห แต่ละคน
แต่แต่ผมอ่ะ
แต่เขาไปได้ดีนะ
อยาก <chuckles> แต่ผมมีความ
อ๋อบ้านอยู่ชลบุรีนี่ใช่ไหมชลบุรี
อ่าใช่ครับใช่ครับ <coughs> โตพัทยาแต่ตอนนั้นเนี่ยพออยู่โรงเรียน เกือบ feel อินเตอร์เนาะเป็นลูกครึ่งก็อยู่อยู่กลางเมืองพัทยาเลยอะ ก็อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างใช่อยากจะไปอยากมีมอเตอร์ไซค์บ้างอย่างเนี้ยครับก็มีความอยากเยอะครับตอนเด็กแต่พ่อแม่ก็ไม่อนุญาตเนาะ ก็โตมาแบบค่อนข้าง ไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนหรือไปสังสรรค์กับเพื่อนหลังเลิกเรียนนะครับใช่ พอเริ่ม มีรายได้ตอนทำ YouTube เรียนจบก็ ก็เริ่มทำสิ่งที่ต้องการเนาะอยากมีโน่นอยากมีนี่อยากไปโน่นอยากไปนั่นปาร์ตี้กินเหล้าอะไรก็ว่าไปทำหลายๆอย่าง พอทำหลายๆอย่างก็เริ่มเริ่มทุกข์ครับผมเริ่มมีเงินเริ่มมีความดัง มันไม่ใช่ว่ามีไม่ไม่ใช่ว่ามีทุกอย่างอะแต่มี มีเกือบทุกอย่างที่เด็กอายุประมาณนั้นหวังอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอะไรอย่างเงี้ย มีทุกอย่างเลยตอนนั้น ก็เลยเริ่มตั้งคำถามว่า มันน่าจะมีอะไรเยอะกว่านี้สำหรับผมนะก็เลยเริ่มไปศึกษาเรื่องแปลกๆแล้ว เรื่องโน้นเรื่องนี่ ศาสตร์นี่ศาสตร์โน่นจริงๆก็ค่อนข้างชอบเรื่องเอเลี่ยนด้วยตั้งแต่เด็กว่าแบบ ค่อนข้างชอบเรื่องของโลกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของแบบแปลกๆของโลกความมหัศจรรย์อย่างเนี้ย <laughs> ใช่ แต่แปลกอยู่เรื่องเดียวไม่เคยสนใจเรื่องธรรมะเลยครับไม่มีโอกาสได้ฟังไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปดูคือ แต่ก่อนผมเชื่อว่าชาติหน้าชาติก่อนไม่มีใช่คิดว่ามีแต่สวรรค์นิรันดร์อย่างเนี้ยความคิดผมแต่ก่อนนะ แต่พอลองศึกษาเรื่องสมาธิอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ ก็จะเริ่มเข้าใจว่าเอ้ยมันมี